สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สี่สิ่งที่จะได้เห็นจากการซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของนักเตะสองราย ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้นักเตะของแมนยูนะครับไม่มีภารกิจทีมชาติได้มาฝึกซ้อมที่สนามแคริงตันเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนพักเบรกทีมชาติของยูไนเต็ดสามารถบุกไปชนะวูฟแฮมตันมาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ต้องขอบคุณประตูชัยที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมของเมสันกรีนวูดอย่างไรก็ตามครับทั้งที่กรีนวูดเองเนี่ยสามารถเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการสอยตะข่ายไปแล้วทั้งหมดสามประตูจากสามเกมพรีเมียร์ลีกแต่กรีนวูดเองนะครับก็ยังไม่ได้อยู่ในสายตาของเกรตเซาเกตเขาจึงไม่ได้ไปลุยทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกรีนวูดจึงยังอยู่ในสโมสรและก็ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในขณะที่นักเตะแกนหลักของยูไนเต็ดครับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอเจสซี่ลินการ์ดและก็เจดอนซันโชทั้งหมดนะครับติดทีมชาติในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังฟาดแข้งอยู่กันในตอนนี้ แต่ซานโชนะครับช่วงไม่ดีนักได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับจึงต้องถอนทัพกลับมานอกจากนักเตะสัญชาติอังกฤษแล้วนะครับดอนนี่ฟานเดอร์บิกยังคงเป็นนักเตะอีกรายหนึ่งของยูไนเต็ดที่ไม่ได้ถูกทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเรียกตัวเพื่อภารกิจทีมชาติในครั้งนี้เช่นเดียวกันในขณะที่เอดิสันคาวานี่ก็ไม่ได้ไปช่วยทีมชาติเช่นเดียวกันครับเนื่องจากประเทศอุรุกวัยอยู่ในโซนสีแดงเข้ม ที่ทางพรีเมียร์ลีกได้ประกาศว่าจะไม่อนุญาตให้เดินทางไปหรือถ้าไปจะต้องกักตัวตามพรบการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เผยแพร่ภาพของนักเตะใน session ในการฝึกซ้อมของวันจันทร์ที่ผ่านมาครับและนี่คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นจาก session ในการฝึกซ้อมของยูไนเต็ดล่าสุด สิ่งที่หนึ่งครับสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็อเล็กซ์เตลเลสกลับมาจากการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ในเกมที่ยูไนเต็ดออกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันโซชาได้ส่งมิดฟิลด์รายนี้ลงสนามในฐานะตัวสำรองซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของนายใหญ่ชาวนอร์เวย์รายนี้เพราะต่อมาปรากฏว่าทำให้การบาดเจ็บดังกล่าวของแม็กโทมิเน่แย่ลงจนต้องรับการผ่าตัดแม้เป็นการผ่าตัดที่ไม่ใหญ่ก็ตามนะครับทำให้เกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่ต้องออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันแม็กโทมิเน่จึงพลาดในการลงสนามและต่อมาไม่นานครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ได้ออกมาโพสต์บนสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าผมจะกลับมาให้เร็วที่สุดกว่าที่คุณคิดและอาจจะด้วยเพราะความบังเอิญหรือยังไงไม่ทราบแต่คำพูดดังกล่าวของมิดฟิลด์รายนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงเพราะตอนนี้เขาสามารถกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเพราะฉะนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ถึงนี้เขาจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับโซชาได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าการบาดเจ็บของเขาสามารถหายทันเป็นปกติและมีความพร้อมในการลงสนามหรือไม่ อาเล็กเตลเรสครับเป็นนักเตะอีกรายหนึ่งของยูไนเต็ดที่ถูกพบว่ากำลังร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่สนามแคริงตันแน่นอนว่านี่คือข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตลเลสได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาในเกมที่เจอกับเดอร์บี้เคาน์ตี้และตั้งแต่นั้นมานะครับเขาก็ฟื้นตัวเรื่อยๆจนตอนนี้สามารถกลับมาร่วมฝึกซ้อมได้เป็นปกติแล้ว ทางเลือกที่สองครับคือการได้เห็นรอยยิ้มของดีนเฮนเดอร์สัน หลังจากที่สามารถเอาชนะกับการต่อสู้โรคร้ายโควิด สิบเก้า นะครับก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาหลายคนเชื่อว่าเฮนเดอร์สันนั้นจะเป็นตัวเลือกแรกของโซชาในตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเขาเจอโชคร้ายติดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาครับจนตลอดที่ผ่านมานะครับยังไม่สามารถสลัดอาการป่วยดังกล่าวแล้วก็ลงสนามให้กับยูไนเต็ดได้ตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้เป็นปกติแล้วแต่ในความเป็นจริงที่ผ่านมาเขาใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าปกติที่คาดการเอาไว้เหตุการณ์นี้ทำให้ดาวิด เดเคอาได้ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เป็นมือหนึ่งผู้รักษาประตูให้กับยูไนเต็ดซึ่งทำให้ทีมชาติสเปนรายนี้ได้โมเมนตัมกลับคืนมาเพื่อที่จะเบียดแย่งเป็นตัวแรกให้กับทัพปีศาจแดงต่อไป แต่ใดก็ตามครับล่าสุดพบว่าดีนเฮนเดอร์สันนะครับสามารถกลับมาร่วมฝึกซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วที่สนามแคริงตันเขาดูยอดเยี่ยม รอยยิ้มเฉ่งบนใบหน้าบ่งบอกว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วจ้า สิ่งที่สามครับเฟร์นันเดสพยายามสร้างความประทับใจให้กับทีมชุดใหญ่อัลวาโร เฟร์นันเดส วัย สิบแปด ปีเป็นนักเตะดาวรุ่งจากศูนย์อะคาเดมี่ของยูไนเต็ดรายล่าสุดนะครับที่ปรากฏภาพกับทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดที่สนามซ้อมแคริงตันและเขาพยายามสร้างความประทับใจให้มากที่สุดในการร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ อานิบาลเมทบรีครับซึ่งเป็นนักเตะรายหนึ่งที่มีส่วนร่วมใน session การฝึกซ้อมของยูไนเต็ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาเป็นนักเตะกองหลังดาวรุ่งที่เข้าใจว่าลงเล่นเกมกระชับมิตรที่ลงเล่นกันแบบปิดสนามที่เจอกับ ช่างปั้นมอสโต๊กซิตี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เฟอร์นันเดสได้ลงสนามให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของนิววูส ยี่สิบ เกมครับเมื่อซีซั่นที่แล้ว นั่นหมายความว่าเขาพลาดในการลงสนามไปเพียง สี่ เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกระดับ สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา สิ่งที่สี่ครับฟิลโจนกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมนี้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโซชาได้ออกมาปกป้องฟิลโจนครับแม้ว่าฟิลโจนเจอช่วงที่ยากลำบาก สิบแปดถึงสิบเก้า เดือนตลอดที่ผ่านมานะครับแล้วก็น่าจะก่อนหน้านั้นด้วยที่เขาเจอปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าแต่เขาไม่เคยตกเป็นข่าวไม่เคยขอให้สัมภาษณ์กับสื่อสิ่งที่เขาเจอมาตลอดทุกๆวันคือก้มหน้าก้มตาและต้องฝึกซ้อมอย่างตั้งใจเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเขาเป็นคนในครอบครัวของเราที่ไม่มีปัญหาตั้งแต่ผมเข้ามาคุมทีมยูไนเต็ดผมเห็นเขาต่อสู้กับปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขามาตลอดแต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้และหวังจะกลับมาให้ได้ในทุกๆการฝึกซ้อมในทุกๆเกมฟิลโจนถูกเห็นบ่อยในการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบของยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเริ่มต้นบางทีเราอาจจะได้ใกล้เห็นเขาลงสนามอีกครั้งหนึ่งในชุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วนี้ก็ได้ครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ อดีตโค้ชแมนยูมั่นใจครับว่าโรนัลโดนั้นเล่นยันตัวเลข สี่สิบเอ็ด ปี คริสเตียโน โรนัลโดครับย้ายกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึง สอง ปีครับ แล้วก็พร้อมเงื่อนไขขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเล่นให้กับทัพปีศาจแดงจนถึงอายุ สามสิบเก้า ปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมิคแคล็กซ์อดีตโค้ชฟิตเนสของสโมสรเชื่อว่าสตาร์โปรตุเกสรายนี้จะสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุดไปได้อีกนานเลยทีเดียวอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้โรนัลโดนักกีฬาที่ดีที่สุดในแง่ของสภาพร่างกายคือไรอันกิกเขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งที่สุดใส่ใจในรายละเอียดมากที่สุด ซึ่งถ้ากิ๊กเล่นให้กับยูไนเต็ดจนอายุ สี่สิบ ปีโรนัลโดก็คงจะสามารถเล่นได้จนถึง สี่สิบเอ็ด ปี คริสเตียโน โรนัลโดคนเดียวที่สามารถก้าวข้ามผ่านมาตรฐานระดับสูงของกิ๊กได้ มิกได้กล่าวกับทอล์กสปอร์ตเขาจะอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดเสมอเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล สำหรับข่าวต่อมาฟานเดอร์บิกยอมรับ ฟานไดส์เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกณเวลานี้ ดอนนี่ฟานเดอร์บิกมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกโรงยกย่องเวอร์กิลฟานไดส์ปราการหลังจากลิเวอร์พูลครับว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ หลังหายเจ็บยาวกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ แน่นอนว่าเวอร์กิลฟานไดส์เป็นนักเตะที่มีความสำคัญสูงที่สุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และเขาก็ได้เซนเตอร์แบ็กเก่งที่สุดของโลกณปัจจุบันอีกด้วย มิดฟิลด์ปีศาจแดงกล่าวกับสกายสปอร์ตการต้องทำศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ โดยที่ไม่มีฟานไดส์อยู่เป็นหัวใจหลักทำให้พวกเราต้องเจอกับความยากลำบากในได้หลายเรื่อง และเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับก็คิดถึงเขามากจริงๆ อย่างไรก็ตามครับผมมีความสุขที่ได้เห็นเขากลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งทั้งในฐานะกองหลังลิเวอร์พูลและคนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และยิ่งได้ฝึกซ้อมร่วมกันนะครับก็รู้ทันทีว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเขาทำงานอย่างหนักมากแค่ไหนเพื่อฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายรวมถึงการเคาะสนิมเพื่อเค้นฟอร์มเก่า หากใครเคยบาดเจ็บรุนแรงต้องพักยาวได้หลายเดือนนะครับ แบบนี้จะรู้ดีกว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสักนิดหนึ่งนะครับที่จะกลับมาให้ได้แบบที่เคยเป็นมา เพราะบางคนถึงกับต้องถอดใจจนต้องฟอร์มตกกันยาวนะครับสำหรับฟานไดเองเนี่ยเขาไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะยังดูมีความเฉียบคมเป๊ะเหมือนเดิมครับ ซึ่งหากไม่ฮึดสู้จริงเนี่ยคุณจะไม่มีวันกลับมาดีแบบนั้นได้อย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ